สวัสดีครับแฟนๆคอกีฬานะครับ ก่อนรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ
But the rain will stop in fifteen minutes. I just saw, I just saw some
Like that. Yeah. How about your boy can fly with uh, vitamin C from for everyone? สงสัยวันนี้ต้องแจกวิตามินซีทุกคนวะ
Okay, after we give every, uh, everyone, especially for first
สองเมตรอ่ะ โอ้ยไอ้นั่นน่ะทำพี่ซาบซึ้งตั้งแต่นั้นเลยนั่นน่ะไอ้ไอ้เดียวขาดเป็นหน้าพี่เลย
Aku suka. Aku suka.